อยากเล่นเกม Hotel ยังไงให้ได้เวล50เร็วๆสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นหรือเพิ่งโหลดเกมมาใหม่นะ เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการเล่นและก็เคล็ดลับวิธีการเล่นยังไงให้ได้เวล50เร็วๆนะ สำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วก็ เข้ามานานแล้วก็จะรู้นะ อันนี้เราก็จะมาบอกเคล็ดลับกันเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็มาโหลดกันแล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันในแต่ละวันว่าเราเล่นไปกี่วันมันถึงได้เวล50เวลาโหลดเกมมาครั้งแรกก็เราอยากจะเชื่อมใส่ ID ก็ได้ แล้วก็อยากจะเชื่อมใส่อีเมลแล้วก็ Facebook ก็ได้นะ พอเข้ามาก็มันจะมี AI ตัวหนึ่งที่บอกเราว่าให้เรากด แบบนั้นแบบนี้นะ แล้วก็กดไปตามเขา แล้วมันมี กล่องดังสีฟ้ากล่องรังน้ำตาลอะไรแบบเนี้ย ก็ไปกดรับ ตอนแรกก็กดไปตามเขาก่อนนะ แนะนำว่าให้กดเงิน เก็บเงินไป สมมุติว่าเห็นแยกทองมันจะมีทองมาให้เรากดเงี้ย ก็กดสะสมไว้แล้วก็ดูวิดีโอของเขานะ แล้วก็ พอเก็บตังค์ไว้เยอะๆเงี้ย พอเราอยากจะได้เวลให้มันอัพสูงขึ้นใช่ไหม เราก็จะไปหมุน ตอนแรกก็อาจจะหมุนได้ครั้งละหนึ่งนะ อาจจะรำคาญนิดนึง อันนี้คือเราเจอแยกทองนะ พอเจอแยกทองก็จะกดไปมันก็จะขึ้นให้ มันจะเป็นเหรียญมาให้เรานะ พอเรากดปุ๊บมันก็จะบางทีมันก็จะให้เราเล่นวิดีโอนะ แต่ละวันเรามารับของอะไรเนี่ยมันก็จะมีวิดีโอ เราก็จะมีวิดีโอฟรีก็กดไปมันก็จะเพิ่มให้คูณ2ในช่วงของแรกๆในการเล่นมันก็จะอัพ เวลขึ้นให้เร็วมากนะ 5 6 7 นี่เร็วเร็วมากจริง มันก็จะไปค้างตอนประมาณเวล15 16นะ อาจจะช้าหน่อย เราก็จะเก็บเหรียญไปสักพักนะ พอเก็บเหรียญไปสักพักแล้วเราก็จะมาหาซื้อของนะ ทุกร้านเลยที่ถูกๆ เพราะว่าเราจะแบบเน้นอัพเวลแรงๆไปเลย ก็จะมาซื้อพวก ของ 500 600 400 มันก็จะมีอยู่นะ แล้วก็เพิ่มตังไปก็เพิ่มเงินไป ซื้ออันที่ถูกๆฟาดเรียบไปก่อนเลยนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเวลที่10แล้วนะ อย่างรวดเร็วมาก แล้วก็ซื้อ ของที่ถูกๆต่อไปนะฮะ ถ้าดีอะไรก็ว่ากันไป ตอนนี้คือเรา วันเดียวนะฮะ ตอนที่เราโหลดมาแล้วก็เล่นไปประมาณวันหนึ่งเราก็ได้เวลประมาณ19นะทุกคน ตรงนี้มันก็จะให้สติกเกอร์เรานะ คือเราทำได้มาเราก็จะได้เหรียญมาเพิ่ม แล้วก็มันจะมีกิจกรรมให้เราเล่นนะ มีโหวตถ่ายแบบอะไรให้เพื่อนๆอะไรแบบนี้เราก็จะ ส่งเข้าประกวด แล้วก็ถ่ายแบบตามที่เขาบอกว่าให้เราแต่งตัวยังไงอะไรยังไงนะ แล้วก็ แต่งๆไปแล้วก็ส่งประกวดไปนะ เพราะว่ามันจะทำให้ เราได้เหรียญแล้วก็เราก็จะได้เอาไปซื้อของ เข้ามาอัพเวลเหมือนวันก่อนเลยนะ ก็เล่นๆไปแล้วก็รับของไปนะ อะไรที่ได้เหรียญแล้วก็ มีเพชรให้แล้วก็ รับมาเพราะว่าเราก็ต้องไปจ่ายไปซื้อของนะ หาซื้ออะไรที่มันถูกๆอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ มันทำให้เราแบบ ได้เวลขึ้นเพิ่มขึ้นก็แบบสะสมคะแนนอะไรแบบเนี้ย คือได้จากการทำสติกเกอร์ พี่ก็ทำคลิปรวมทำการทำสติกเกอร์ไปแล้วนะ ลองเข้าไปดูคลิปอื่นนะ สอนทำสติกเกอร์ง่ายๆ เข้ามาก็ มารับกล่องนะ เปิดดังสีน้ำตาลแล้วก็จะมา กดดังสีน้ำตาลแล้วก็มาหมุนปกติเลยนะ มาหมุนกดดังสีน้ำตาลแล้วก็กดกระเป๋าในแต่ละวัน แล้วเราก็พยายามทำกิจกรรมที่เขาบอก ถ้าเราได้ถึง มันจะมีเลเวลที่ 10 ของการทำกิจกรรม เราก็จะได้ VIP 1 วันนะ ในช่วงนี้เราก็จะได้ VIP นะ การเล่นวิดีโออะไรแบบนี้มันก็จะไม่ได้ยาก คือกดรับมันก็ไม่ต้องเล่นวิดีโอ กดรับแล้วก็ได้กล่องได้อะไรมาเลย เพราะว่าช่วงนั้นมันเข้ายากประมาณเขาไม่ให้เข้าประมาณ1เดือน แล้วทีเนี้ย คนที่พยายามเข้าตัวไหนที่พยายามเข้าอ่ะเขาก็จะให้รางวัลแบบว่า VIP 1เดือนอะไรแบบนี้ เราก็เลยช่วงท้ายก็เลยจะได้ VIP มานะ
ซาโมซ่า ปานีปุ
เราก็จะทำวนกันแบบนี้อยู่ทุกวันนะ และแล้วเราก็มาถึงเวลที่ 49 ยังอีกเวลเดียวเท่านั้นที่จะถึงเวล 50 นะทุกคน สรุปแล้วนะเราเล่นไปประมาณ 39 วันนะ รับของแล้วก็กดรับทำกิจกรรมต่างๆถ่ายแบบไปประมาณ 39 วันเราก็จะได้ เวล 50 มาครอบครองนั่นเอง ไม่ไก่กาแล้วเด้อ ก็จะซื้อของถูกๆจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ ในที่สุดเราก็ได้เวล50นะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ อยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการสอนอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย